ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้านักมวยเนรคุณอีกสักครั้งนะครับ คือตอนนั้นก็มีข่าวว่าเจ้านักมวยเนรคุณคนนี้นะครับ เจ้าดิเอโก้นี่ บอกว่าจะไปอยู่อเมริกา พาครอบครัวไปอยู่อเมริกา จะไปชกที่อเมริกา จะไปเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ที่อเมริกา แต่ไปมาก็ปรากฏว่ามาปรากฏตัวที่เขมรนะครับ ในการชก MMA ที่เขมรจัดขึ้นนะครับ โดยขึ้นชกกับนักมวย ไชนีสไทเปที่เป็นคนจีนนั่นแหละ ซึ่งผลปรากฏว่านักมวยเนรคุณคนนี้ก็แพ้นะครับ ก็แพ้ ซึ่งก็ สร้างความไม่พอใจให้กับคนเขมรอย่างมากนะครับ คือข้อจริงไอ้นักมวยเนรคุณคนนี้มันไปไม่รุ่งแล้วไปถ้าจะไปอยู่อเมริกาก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ไปชกก็ไม่มีรายการชกแน่นอนไม่มีไฟขึ้นชก นะครับ เพราะว่าถ้ามีไฟขึ้นชกที่อเมริกาคงไม่กลับมาตายที่เขมรเหมือนเดิมหรอก คงไม่กลับมาหากินมาหาหลอกชาวเขมรเหมือนเดิมหรอก พอทำท่าตัวเองจะร่วงเลยก็ประกาศ ขอบริจาคเงินผม เป็นขอทานในโซเชียล ชาวเขมรบางส่วนก็โง่ก็โอนเงินให้นะครับ บอกว่าเขาทำเพื่อ กุนขแมร์เขาทำเพื่อเขมรนะครับ ซึ่งจากตรงนี้ผมก็มองได้อย่างคือสองมุมนะ การที่เจ้าดิเอโก้มันกลับมาที่กัมพูชานี่คือ มันอาจจะไปง้อสิริจันทรที่บอกว่าเป็นรองประธานมวยกุนขแมร์นี่ไปง้อขอกลับมา แข่งขันเข้าร่วมมวยกุนขแมร์และอาจค่าตัวอาจจะ มาเอาเยอะก็ได้ พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ได้ อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งหรืออีกประเด็นหนึ่ง ไปอเมริกามันไม่รุ่งมันมีไปชกก็ต้องกลับมาที่เขมรนะครับ เพราะว่ากลับมาประเทศไทยไม่ได้แล้วสำหรับนักมวยคนนี้นะครับ มันกลับมาหากินที่ประเทศไทยไม่ได้อีกแล้ว มันก็เป็นไปได้สองแง่สองมุมนะครับ แต่การกลับมามันก็ไม่ใช่ว่าจะโอเคนะ อย่าง การชกกับ MMA นี่ก็แพ้นะครับ คือผมเชื่อว่าหลังจากเจ้านักมวยเนรคุณคนนี้มันแพ้การชก MMA ครั้งนี้แล้วนะ คือคนเขมรเขาคงจะเริ่ม เบื่อหน่ายแล้วล่ะ เบื่อหน่ายกับขอทานคนนี้แหละ คือมันไม่คือปั้นยังไงมันก็ไม่รุ่งแล้ว อายุก็มากนะครับ ความรุ่งโรย กำลังวังชาก็คงจะหมดไป นะครับ ถ้าอายุเพิ่มมากขึ้นไม่รู้จะไปทำอะไร ไปเปิดค่ายมวยเหรอ เปิดค่ายมวยนี่ก็เปิดได้ในเขมรสำหรับเจ้าดีโก้ก็เปิดได้ แต่จะมีคนไปเรียนไหมจะมีคนไปจ่ายค่าเทอมค่าศึกษาค่าเรียนไหมล่ะ ถ้ามีคนไปจ่ายจริงมันจะได้เท่าไหร่ มันไม่เหมือนอยู่ที่ไทยนะครับ มันไม่เหมือนอยู่ที่ไทย หรืออยู่ในอเมริกาหรืออยู่ในยุโรป คนที่เขามาเรียนเขาก็มีค่าเรียนที่เยอะนะครับ แต่มันดังแล้วล่ะไอ้เจ้านักมวยเนรคุณคนนี้มันดังแล้วล่ะคือมันไม่รอดแล้วจะไปที่ไหนมันก็ไม่รุ่งนะครับ นี่คือผลกรรมที่เนรคุณครูมวยไทยเนรคุณ แผ่นดินไทยที่เคยให้โอกาสเคยให้อาชีพ เคยให้วิชาเคยให้ศิลปะการต่อสู้มันก็ไปไม่รอดครับสำหรับคนเนรคุณแบบนี้ อย่างเจ้าเดฟเลดางนี่นะครับ ก็มีเห็นโพสต์ว่าโปรโมทเว็บพนันนี่แหละ นะครับ ก็พอเข้าใจ อยู่ที่เขมรน่ะมันรายได้มันน้อยนะครับ ก็เลยต้องดิ้นรนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อาจจะไปเปิดเว็บพนันนะครับเห็นโพสต์ โชว์เห็นโพสต์อะไรอยู่ให้แนะนำคนไปเล่นเว็บพนันอยู่นะครับ คือไอ้นักมวยสองคนนี้นะไอ้เจ้าทีโก้นี่ก็ ทีอาโก้นี่ก็แล้วก็เจ้านักมวย เดฟเลดากนี่ก็ พูดกันตรงๆเป็นขยะนะครับ ขยะโซเชียลก็ว่าได้ เป็นนักมวยขยะ คืออนาคตมันไม่รุ่งหรอกมันไม่รอด จะไปเปิดค่ายมวยก็เปิดไม่ได้หรือเปิดก็ไม่มีใครไปเรียนนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวๆของเจ้าดิเอโก้นักมวยเนรคุณผู้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ตกอับแล้วล่ะตอนนี้ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ